กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมข่าวของเราด้วยนะครับฉากทัศน์การเมืองหลังพิธาติดชนัก-เปลี่ยนเพื่อไทยคุมเกม สองนักวิชาการผู้คร่ำวอดการเมืองวิเคราะห์ผ่านรายการ Deep Talk กรุงเทพธุรกิจมองตรงกันว่าปมคุณสมบัติขวางทางพิธาได้และหลังจากนั้นการเมืองจะเปลี่ยนให้เพื่อไทยเป็นผู้คุมเกมรายการ Deep Talk กรุงเทพธุรกิจตั้งประเด็นให้สองนักวิชาการไขข้อข้องใจปมคุณสมบัติของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลว่าด้วยการถือครองหุ้น ITV จำนวน 42,000 หุ้นฐานะผู้จัดการมรดกที่แม้ตอนนี้พิธาจะโอนหุ้นดังกล่าวให้กับทายาทถือครองแล้วทว่ามิวายที่ถูกตั้งเรื่องไต่สวนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งปมเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 151 กรณีรู้อยู่ว่าตนเองขาดคุณสมบัติแต่ยินยอมให้พรรคเสนอชื่อลงเลือกตั้งหรือไม่ ทว่าไม่ว่าผลของการพิจารณาคดีจะเป็นอย่างไรแน่นอนว่าย่อมส่งผลถึงฉากทัศน์ทางการเมืองนับจากนี้เป็นต้นไปและมีแนวโน้มอย่างยิ่งที่ว่าที่นายกคนที่ 30 อาจไม่ใช่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ต่อประเด็นนี้รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนานิด้ามองว่าด่านที่จะหยุดพิธาไม่ให้ขึ้นเป็นนายกได้ไม่ใช่เรื่องคดีหรือเรื่องขาดคุณสมบัติซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากการเปิดประชุมสภาหากมีสสเข้าชื่อต่อประธานสภาเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ชี้ขาดกรณีถูกฟ้องไม่ทำให้ถูกตัดขาดจากการเสนอชื่อเป็นนายกแม้จะมีเรื่องไต่สวนมาตรา 151 แต่การทำงานไม่เร็วทั้งในชั้นของกกต.อัยการหรือแม้จะถูกส่งไปยังศาลทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาต้องมีกระบวนการอีกหลายขั้นตอนซึ่งอาจกินเวลานานให้พิธาอาจอยู่ในตำแหน่งนายกจนครบเทอมส่วนข้อถกเถียงว่าความเป็นผู้จัดการมรดกเท่ากับการถือครองหุ้นหรือไม่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ระบุว่าผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกแม้จะเป็นทายาทแต่เมื่อมรดกยังไม่ถูกแบ่งไม่ถือว่าผู้นั้นครอบครองขณะเดียวกันการโอนหุ้นให้ทายาทนั้นตามกฎหมายเดียวกันกำหนดให้ย้อนไปตั้งแต่เจ้ามรดกตายรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยระบุสำหรับประเด็นการถือครองหุ้นรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยขยายความไว้ด้วยว่าผู้จัดการมรดกคือเป็นคำสั่งจากศาลเป็นสถานะทางกฎหมายแม้ในใบการแสดงผู้ถือครองหุ้นระบุชื่อพิธาไม่ได้หมายความว่าเขาคือผู้ถือหุ้นแต่มีชื่อเขาเพราะหุ้นนั้นเป็นของกองมรดก หากตีความแบบพิสดารปาฏิหาริย์หรือไสยศาสตร์ทางกฎหมายว่าผู้จัดการมรดกคือผู้ถือหุ้น เมื่อพิธาเป็นผู้จัดการมรดกเท่ากับเป็นผู้ครอบครองหรือเจ้าของหุ้น เท่ากับหักล้างบรรทัดฐานกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยผู้จัดการมรดกจะวุ่นทั้งประเทศ ดังนั้นเมื่อพิจารณาความที่อยู่ในมือและอำนาจของกกต.ปัจจุบันไม่มีเหตุใดที่จะขวางการรับรองพิธาให้เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ขณะที่ประเด็นที่อาจไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหากมีสสเข้าชื่อ1ใน10หรือ50คนจาก500คนนั้นรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยมองว่าที่ผ่านมาแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมี2แนวทางคือแนวที่วินิจฉัยช่วงแรกหากบริษัทใดมีวัตถุประสงค์ว่าเป็นสื่อเท่ากับว่าเป็นสื่อแต่อีกแนวที่เกิดขึ้นในช่วงหลังพบว่าตีความซับซ้อนขึ้นคือนอกจากดูวัตถุประสงค์ยังดูว่าปัจจุบันดำเนินการและมีรายได้จากกิจกรรมทำสื่อหรือไม่ถ้าไม่ทำไม่มีรายได้จากการทำสื่อเท่ากับสิ้นสภาพความเป็นสื่อ รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยขยายความด้วยว่าศาลนำเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแง่มุมของการครอบงำมาพิจารณาผ่านสัดส่วนการถือครองหุ้นที่สำหรับหุ้นของพิธาเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนเท่ากับ 0.0035% ถือว่าน้อยมากดังนั้นศาลวินิจฉัยว่าครอบงำสื่อไม่ได้ระยะหลังศาลใช้บรรทัดฐานแบบที่2แต่ในการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญไม่มีข้อผูกมัดหรือมีข้อผูกพันว่าต้องนำคดีจากศาลอื่นพิจารณาด้วยเพราะศาลรัฐธรรมนูญมีความเป็นอิสระเช่นกรณีไอทีวีศาลปกครองเคยวินิจฉัยไว้ว่าไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อแต่ศาลรัฐธรรมนูญอาจไม่เป็นไปตามนั้นทว่าในอุปสรรคขัดขวางการเสนอชื่อพิธาให้เข้าสู่ขั้นตอนโหวตนายกนั้นยังมีอีกด่านที่รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยวิเคราะห์คือเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาที่ต้องได้เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาคือ750คนหรือต้องได้เสียงโหวตเห็นชอบ376เสียงขึ้นไปหากนับจำนวนสสพรรคที่สัญญาจะร่วมรัฐบาลที่มี312เสียงยังขาดอีก64เสียงดังนั้นการหาเสียงมาเติมอาจต้องพิจารณาปัจจัยต่างๆเช่นดึงพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมเช่นพรรคประชาธิปัตย์อีก25เสียงพรรคชาติไทยพัฒนาอีก10เสียงและขอเสียงจากสวเพิ่มเติมอีก20เสียง แต่ในชั้นนี้ที่พิธายังมีชนักปักหลังถือเป็นอุปสรรคและข้ออ้างที่สวจะยกขึ้นมาเพื่อไม่โหวตได้ทว่ารองศาสตราจารย์ดร.พิชัยมองโดยความเชื่อว่าจะมีสวที่มีใจเป็นกลางและต้องการเห็นการเมืองเดินไปบนวิถีประชาธิปไตยและโหวตให้กับพิธา อย่างไรก็ดีในประเด็นการเมืองที่เป็นเรื่องการชิงผลประโยชน์และแย่งอำนาจแถมมีประเด็นของขั้วอนุรักษ์นิยมที่ไม่ยอมถูกเปลี่ยนนักวิชาการจากนิด้ามองว่าโหวตพิธาให้เป็นนายกคงไม่สำเร็จในการโหวตแค่ครั้งเดียวซึ่งเท่ากับเปิดช่องให้เปลี่ยนและเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทยที่จะขึ้นขอเสียงสนับสนุนผมให้เต็มที่โหวตพิธาไม่เกิน3ครั้งซึ่งแค่การโหวตครั้งแรกแล้วไม่ได้พรรคร่วมรัฐบาลต้องกลับมาคิดให้หนักว่าจะให้พิธาสู้ต่อหรือเปลี่ยนซึ่งผมเชื่อว่าขั้วรัฐบาลยังเป็นขั้วเดิมเพียงแต่คนที่จะถูกเสนอชื่อให้โหวตเป็นนายกอาจเป็นคนของพรรคเพื่อไทยรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยประเมินทว่าในสมการที่สวยังถือหางขั้วอำนาจเก่าและมีคนมองว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอาจเป็นนายกตาอยู่อาจารย์พิชัยมองว่าไม่มีทางที่จะสวิงไปให้พลังประชารัฐได้เพราะเชื่อว่าสสที่อยู่ในสภาแม้ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลต้องมองเกมยาวตระหนักในที่ยืนและบทบาทของตนเองจากนี้ไปให้ดีเพราะหากหนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะไปไม่รอดและเท่ากับพาตัวเองลงเหวแต่หากช่วยประคับประคองประชาธิปไตยสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างมากแม้ตัวเองเป็นฝ่ายค้านแต่ยังมีที่ยืนในสภารอสู้กันต่อไป4ปีข้างหน้าอาจารย์พิชัยประเมินพร้อมฟันธงอีกครั้งว่าเราต้องมีรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากเกิดขึ้นตามกลไกคือก้าวไกลและเพื่อไทยหากพิธาหลุดต่อจากนี้ไปคือแคนดิเดตจากเพื่อไทยแต่หากใครมองว่าต้องเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นรอเผชิญหายนะของประเทศได้เลยต่อกันที่ในมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ความเห็นทางด้านกฎหมายไว้ว่ากรณีที่กกต.ตรวจสอบพิธาเรื่องมาตรา 151 นั้นเท่ากับเป็นการข้ามขั้นตอนและอาจซวยเพราะใช้อำนาจไม่ชอบข้ามขั้นตอนเพราะกรณีที่เป็นจุดเริ่มต้นคือการถือหุ้นสื่อซึ่งการวินิจฉัยว่าเป็นหุ้นสื่อหรือไม่ใช่สื่อยังไม่ชัดเจนแต่กกต.ตั้งข้อหาอาญาไปแล้วกกต.ตั้งเรื่องสอบแล้วบอกว่ามีหลักฐานคือการฟังความข้างเดียวและไม่ยอมใช้บรรทัดฐานของศาลฎีกาที่ชี้ในคดีของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ที่กกต.ไม่รับสมัครเพราะถือหุ้น AIS จำนวน 400 หุ้นโดยศาลฎีกาบอกว่าถือหุ้นน้อยมากไม่มีผลในการให้คุณให้โทษหรือครอบงำจึงสั่งให้กกต.รับรองการสมัครผมว่าบรรทัดฐานตรงนี้กกต.ควรนำมาพิจารณาในกรณีของพิธาแต่อย่างไรก็ดีแม้มีประเด็นตรวจสอบตามมาตรา 151 สุดท้ายกกต.ต้องรับรองพิธาให้เป็นสสเพราะตามกฎหมายกกต.จะไม่รับรองมีกรณีเดียวคือกรณีทุจริตเลือกตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาให้ความเห็นขณะที่ประเด็นทางสังคมที่ผ่านมา1เดือนแล้วกกต.ยังไม่ประกาศรับรองผลเลือกตั้งทั้งที่ส่วนใหญ่ไม่มีเรื่องร้องคัดค้านหรือร้องเรียนที่เป็นปัญหาให้ตรวจสอบตามกฎหมายอาจารย์ปริญญามองว่าเป็นการชะลอเวลาของการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นแต่บทสรุปสุดท้ายเชื่อมั่นว่าไม่มีใครขวางพรรคอันดับหนึ่งเป็นนายกได้ทว่าขวากหนามของการเสนอชื่อพิธาเป็นนายกนั้นนักวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นพ้องว่ายังมีโดยเฉพาะการกำหนดให้สวร่วมโหวตซึ่งเกี่ยวโยงกับคดีที่พิธาถูกตรวจสอบในระหว่างนี้ไปจนถึงวันที่ถูกเสนอชื่อให้โหวตเป็นนายกส่วนตัวมองว่าความที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสที่พิธาจะได้เป็นหรือไม่อยู่ที่ 50-50 หลังการเลือกประธานสภาไปจนถึงวันโหวตนายกมีช่องว่างประมาณ1เดือนที่เรื่องอาจถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญอาจรับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นเสียงโหวตนายกที่ต้องได้376เสียงเมื่อพิจารณาแล้วยังขาดอีก64เสียงหรืออาจจะมากกว่านี้หากกกต.ไม่รับรองว่าที่สสจากพรรคก้าวไกลส่วนที่หวังเสียงจากสวนั้นประเมินได้ว่าสว250คนมีคนที่เป็นของพลเอกประยุทธ์100คนเป็นคนของพลเอกประวิตร80คนส่วนที่เหลือคือกลุ่มอิสระประมาณ70คนดังนั้นโอกาสจะได้50เสียงจาก70เสียงก็มีทั้งนี้ต้องดูคีย์แมนอย่างพลเอกประวิตรด้วยนักวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุขณะที่การโหวตพิธาเป็นนายกนั้นอาจารย์ปริญญามองตรงกันกับอาจารย์พิชัยว่าครั้งแรกไม่สำเร็จและให้โอกาสไม่เกิน3ครั้งส่วนตัวคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะยอมได้กี่ครั้งหากครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่2ก็ไม่ง่ายเพราะเมื่อรอบแรกไม่ได้รอบต่อมาต้องให้เพื่อไทยขณะที่ท่าทีของสวเองเชื่อว่าจะยอมให้เพื่อไทยมากกว่า ผมเห็นว่าต้องเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกลแน่นอนแต่นายกจะเป็นพิธาหรือไม่แต่ผมคิดว่าจบที่พรรคเพื่อไทยโดยไม่ไปถึงสูตรจับมือกับพลังประชารัฐเพราะหากให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านจะเสี่ยงมากเพราะรอบหน้าก้าวไกลจะแลนสไลด์ขณะที่พรรคเพื่อไทยจะแพ้มากกว่านี้ดังนั้นหากพิธาไม่ได้เป็นต้องจบที่เพื่อไทยส่วนจะเป็นเศรษฐาทวีสินหรือแพทองธารชินวัตรนั้นเป็นอีกเรื่องอาจารย์ปริญญาประเมินอาจารย์ปริญญาขมวดประเด็นให้สังคมขบคิดต่อว่าฉากทัศน์การเมืองใน 1-2 เดือนจากนี้จะเป็นไปตามขั้นตอนทั้งการเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกประธานสภาโหวตนายกโดยคาดว่าการโหวตนายกจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมหากครั้งแรกไม่สำเร็จต้องมีครั้งที่2อาจจะจบที่เดือนสิงหาคมครั้งแรกพิธาไม่ได้จะจบที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้เหลือแค่รอดูว่าพิธาจะถูกสอยสำเร็จหรือไม่ นี่คือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com ครับ